หลังจากที่เปิดผ้าห่มให้น้องปันปัน <laughs> ผ้าก็มากองหน้าบ้าน ส่วนน้องปันปันก็แฉะ วันนี้เอาลงไปให้เขาประเมิน ยังไม่มีเวลาไปนั่งรอทำ เดี๋ยวลองก่อน ดอกไม้สวยมาก เห็นไหม ชัดไหมเนี่ย กล้องนี้ไม่นิ่งเลย โอ้ ไม่ใช่ก็ไม่ต้องชัด บัวหุบเข้าไปแกตอนแรกบานอยู่ โอเค ทำงานก่อน พาปันปันมาหาหมอค่ะ ดูซิว่าวันนี้หมอจะวินิจฉัยโรคทำอะไรได้อีกไหม อยากเปลี่ยนโรงพยาบาลเหมือนกันแหละ แต่ไม่รู้ว่าไปไหนที่นี่มีศูนย์เดียว ถ้าไปที่อื่นแล้วก็เข้าไปเลยค่ะ ปันปันป่วยค่ะ ดูให้หน่อยได้ไหมคะ ก็ความรู้สึกมันรู้สึกว่าป่วยอะเนาะ วันนี้ก็จะเอามาดูว่าจะได้อย่างที่คาดหวังไว้หรือไม่ โอเคถึงละ ขับรถกันนะจ๊ะ รถมันแถลด <laughs> แต่ดีไม่มีใครขับมาข้างๆ หารอยเปรี้ยวๆหวานๆกินให้มันสดชื่น ไม่อยากกินกาแฟอ่ะ ดูหัวดิเป็นปองๆ ดูเราอยู่ในกระจก น่ารัก สั่งน้ำก่อน มาจิตอาสาเมื่อกี้ ใช้เลื่อยไฟฟ้าด้วยแหละลองหัด ดูตอนนี้สภาพ เป็นขี้ไม้เต็มเลย เลื่อยมันไหลใส่หัวใส่หน้า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช้ <laughs> ใช้เลื่อยตัวนั้นค่ะ นี่เจ้าของเลื่อยค่ะ อันนั้นค่ะ แต่น้ำมันหมดก็เลยหยุดไปก่อน นี่ค่ะ ที่ตัดค่ะ ตัดค่ะ ตัดไม้ทำลายป่า เปล่าไม่ใช่ต้นไม้มันยืนต้นตาย เอานักศึกษามาช่วยกันทำด้วย เท่านี้นะ หลังจากที่เรานั่งพักแล้วก็เติมพลังแล้วเรียบร้อย จะมาทำกับข้าวแบบจริงจังนะคะ ทิ้งช่วงเวลามานานจนจะดึกมืดค่ำแล้ว โอ้ยใครดีจบง่วงแล้ว ทำข้าวแป๊บนึง ทำกับข้าวมันกิน10 คน เดี๋ยวค่อยมาดูหน้าตาตอนจบนะจ๊ะ